มา ไปเร็วลูกไป ย่างมาเล็ก ย่างวางไก่มันออก อย่า ไปอุ่น มีสี่ตัวมันสิได้จักหน่วย เอ้ย มาเบิ่ง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคน ตะเว็นอาจจะส่องเนี่ยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะคะ พี่น้องคะ มารีวิวนะคะ ฟาร์มแกะกำลังสิเป็น เขาเจ้ามาเฮ็ดฟาร์มแกะให้นะคะ พี่น้องจะเลี้ยงแกะนะคะ อันนี้เป็นฟาร์มแกะเล็กๆนะคะ พี่น้องคะ อยู่บ้านสวนเพื่อนสาวนะคะ พี่น้อง อยู่บ้านสวนเพื่อนสาวมารีวิวให้เบิ่ง กะจูนกะสิได้มาเกลี่ยแกะเกลี่ยหยังนะคะ เพราะว่ากะส่ำมาเฮือนจูนล่ะค่ะ กะส่ำมาบ้านจูนล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนยางค่ะพี่น้อง สวนแกะนะคะ ฟาร์มแกะ นะคะ อาจบ่ซื่นนะคะ เมื่อคืนมา <laughs> เนาะ อาจบ่น้อยบ่ใหญ่ข้างบนนี่ กะสิวางพวกหัวอาหารที่แกะอยากขึ้นไปเล่น จังซี่เฮ็ดคือเถียงนาน้อยนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะ ฟาร์มแกะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกอย่างหนึ่งที่มีหมดนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวข้ามทางก่อนเด้อ แล้วก็สิพาพี่น้องไปเก็บไข่นะคะ เก็บไข่ไก่นะคะ เก็บไข่ไก่ อันนี้เป็นห่านนะคะ ห่านเพิ่งซื้อมานะคะ พี่น้อง บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่ท่งอยู่บ้านนาเฮาคือเก่า ตอนนี้จะอยู่กับน้องกระต่ายนะคะ พี่น้องคะ อย่างกระต่าย ตอนนี้ได้หลายคอกแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง เนี่ยกระต่าย กระต่ายนะคะ กระต่าย กระต่าย มีสองกรงนะคะ พี่น้องคะ มีสองกรงนะคะ ทำเป็นบ้านให้เลยนะคะ เบิ่งติล่ะ อุ้ย ตัวสีเทาน่ะ เห็นไหม เบิ่งตัวสีเทา น้องเห็น เดี๋ยวเห็นบ่คะ นะคะ สีเทากับสีน้ำตาล ตัวนู้นก็สาม สี่ตัว แล้วก็สีดำ ตัวนี้สาม ตัวนี้สามนะคะ นี่กระต่ายนะคะ เดี๋ยวเราสิได้ไปเก็บไข่กันนะคะ พี่น้อง เก็บไข่ เดี๋ยวไปหาแนวไปใส่ไข่ก่อน อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มวัวด้านหลัง ฟาร์มวัวนะคะ ซื้อมาหลายตัวแล้วนะคะ บ้านสวนคุณตาบ้านนาคุณยายนะคะ มื้อนี้ได้โอกาสมาอยู่ไฮ่อยู่นาค่ะ สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ห่าน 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 นะคะ เดี๋ยวเอาเนี่ยไปใส่ไข่ก่อน อันนี้ที่เก็บไข่เรานะคะ ไก่ไข่กะสิมีอยู่ประมาณสี่โตนะคะพี่น้อง มีสี่โต พุ้นนะ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นอันคอกเป็ดแล้วก็คอกหมูนะคะพี่น้อง ตอนนี้หมูออกเบิดแล้ว เพิ่นขายออกเบิดแล้ว เพิ่นก็สิไปเก็บไข่กันนะคะ ว่ามันสิมีบ่นะคะ ได้คอนเทนต์ใหม่คือเก็บไข่ ปกติเคยเก็บแต่บ้านสวนนิลุย ทีนี้มาเก็บที่บ้านสวนคุณตาบ้านนาคุณยายบ้านเพื่อนสาวเองนะคะ เดี๋ยวสิให้เพื่อนสาวถ่ายให้แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มีอยู่สี่ตัว สี่ตัวนะคะ ไก่รัฐบาล รัฐบาลแจกมาสี่ตัว ว่าสิมีไข่บ่ เหลียวเข้าไปเห็นแล้วพุ้น เห็นว่างแล้ว หนึ่ง สอง สองหน่วย เบิ่งเด้อว่าสิได้จักหน่วย มาถ่ายให้แหน่นะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็จะพาไปดูสระปลาบ้านโคกหนองนาเด้อพี่น้องเด้อ แต่มื้อนี้หัวอาหารเบิดก็คือสิบ่ได้เกียดอก แต่มื้อนี้มาเก็บไข่ก่อนนะคะ บ่มีหยังหลาย บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง ไป มา ไปเร็วลูกไป ย่างมาเล็ก อยากว่าไก่มันออก อย่า ไปอุ่น มีสี่ตัวมันสิได้จักหน่วย เอ้ย มาเบิ่งได้ล่ะ ที่หนึ่ง หนึ่งลูก สอง สาม สิมาถ่าจิกหยังคะ อ่ะ สี่ ห้า นะคะ พี่น้องคะ ห้า นะคะ โอ้ย พี่ หก นะคะ พี่น้องคะ สี่ เจ็ด นะคะ เจ็ด โอ้ย ได้หลายเติบอยู่ตัวละ แปด นะคะ เก้า 10 11 12 ให้แม่เอาไปทอดกินนะลูก 12 ลูกนะคะทุกคนค่ะ ไป
สองมื้อผมบ่ได้เก็บ
สองมื้อบ่ได้เก็บนะคะ ได้ 12 นะคะ ได้ 12 ลูกนะคะ
สี่ตัว
สี่ตัวนะคะ เป็นไก่รัฐบาลแจกนะคะ ถ้ามีเงินก็สิซื้อมาอีกอยู่พี่น้อง แต่ก่อนน่ะมีหลายหลายโพด หลายคัก แต่มันบ่ไข่จักเทื่อ ไก่ไข่ละ ไก่รัฐบาลนี่มันไข่ดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวได้ 12 ลูกไปตีเอาเป็นหวยเด้อพี่น้อง ไปตีเป็นหวย 12 ลูกนะคะ ที่ฟาร์ม อหย่างเนี่ยนะคะ นี่แหละค่ะ เก็บไข่นะคะ แนวใส่ไข่กันเลิศเลิศ ไปเบิ่งในสูตรข่อยนะ ไปพาสัญญาไปเบิ่งสาป่าพี่น้องอยากเห็นสาป่า มีทั้งปลาดุกมีทั้งปลาตะเพียนมีทั้ง ปลานิล นะคะ อยู่บรรยากาศทุ่งนานะคะ คุณพ่อเฮ็ดอย่างแล้วนะ ย่างตามมา มื้อนี้อาจสิมีแดดเนาะแดดกับบ่ฮ้อนคักเพราะว่ามัน4 โมงแลง5 โมงแลงบรรยากาศดีแห้งพี่น้องค่ะบรรยากาศดีเวอร์ ดีมากมากเลยนะคะ นี่จะสระก็สองสระเนาะเลย
สาม
มีสามสระ
สี่ ห้า
ห้าสระ ห้าสระตรงนี้เป็น พวกน้องหน้านะครับพี่น้อง น้องหน้า อันนี้บ่อปลาอย่างเหนียว นี่เลย
ปลานิล
อันนี้บ่อปลานิ่มนะครับพี่น้องก็มีหัวอาหาร ไม่มีหัวอาหารนะคะ น้ำคือโบกคักค่ะ น้ำโบกแห้ง น้ำโบกแห้ง ทางก็ซานี่ก็สิปลูกหัวจิงไข่กล้วยนะคะพี่น้องค่ะอะไรที่มันปลูกง่ายๆนะคะปลานิ่มปลาตะเพียนกับแมนเบิร์ดอีกซาหนึ่งอยู่พุ่น ซาหนึ่งอยู่ทางพุ่น ค่ะ มันได้พายางไปเบิงแต่กะ
สระหนึ่งอยู่
สระหนึ่งกับอยู่พุ่นเป็นปลาดุกนะคะพี่น้องบรรยากาศ อยู่ทงอยู่ไฮอยู่หน้านะคะ นี่แหละครับพี่น้องค่ะบ่มีอย่างหลายได้ไข่12หน่วย น้องเบิงย้อนแสงบ่
กับข้าวแลง
กับข้าวแลงนะคะสิทอดไข่ใส่ชะอมนะคะพี่น้อง โอเคคลิปนี้บ่มีอย่างหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้ดูบรรยากาศที่บ้านสวนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้มาดามจูนด้วยนะคะพี่น้องคะ รักพวกเราน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะไปก่อนไปทอดไข่ก่อนเด้อพี่น้องค่ะบ๊ายบาย พอ